พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์ ระลึกถึงนักบุญเปาโลมีกิ พระสงฆ์และเพื่อนมรณสักขี บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่สิบสอง ข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า และข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พี่น้อง ท่านทั้งหลายมิได้เข้าใกล้สิ่งที่ประสาทสัมผัสได้ หรือสิ่งที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วง หรือสิ่งที่มีความมืดมัวและมืดมิด หรือพายุ หรือเสียงแตร หรือเสียงพระสุรเสียง ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยิน พากันร้องขอให้ยุติ ภาพที่เห็นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก จนโมเสสถึงกับพูดว่า ข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่น แต่ท่านเข้ามาถึงภูเขาซิโยนและนครแห่งพระเจ้าผู้ทรงชีวิต คือนครเยรูซาเล็มในสวรรค์ ซึ่งมีทูตสวรรค์เหลือคณานับ ท่านเข้ามาถึงที่ชุมนุมฉลองชัย และมาถึงชุมนุมของบุตรคนแรกที่ได้รับการลงชื่อไว้ในสวรรค์แล้ว มาถึงองค์พระเจ้า พระตุลาการของมนุษย์ทุกคน ร่วมกับบรรดาจิตของผู้ชอบธรรมที่บรรลุถึงความสมบูรณ์แล้ว และยังเข้ามาถึงองค์พระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ และมาถึงพระโลหิตที่ประพรม ซึ่งกล่าวถึงสิ่งที่ดียิ่งกว่าโลหิตของอาแบน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่หก ข้อ เจ็ดถึงสิบสาม เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านต่างๆในบริเวณนั้น ทรงเรียกอัครสาวกสิบสองคนเข้ามาพบ และทรงเริ่มส่งเขาเป็นคู่คู่ ประทานอำนาจเหนือปีศาจ ทรงกำชับเขามิให้นำสิ่งใดไปด้วยนอกจากไม้เท้าเท่านั้น ไม่ให้มีอาหาร ไม่ให้มีย่าม ไม่ให้มีเศษเงินใส่ไถ่ ให้สวมรองเท้าได้ แต่ไม่ให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย พระองค์ตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านเข้าไปในบ้านใด จงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป ถ้าที่ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่าน จงออกจากที่นั่นพลางสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานกล่าวโทษเขา บรรดาอัครสาวกจึงไปเทศสอนคนทั้งหลายให้กลับใจ ขับไล่ปีศาจจำนวนมาก เจิมน้ำมันผู้เจ็บป่วยหลายคน และรักษาเขาให้หายจากโรคภัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อชาวนาซาเรตไม่ต้อนรับพระองค์ในสารธรรมที่นาซาเรต พระเยซูเจ้าจึงหันไปยังหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในอาณาบริเวณโดยรอบ แล้วเราก็ไม่ได้พบกับพระองค์ในสารธรรมอีก สถานที่ทำงานประกาศพระวาจาเปลี่ยนไป จากสถานที่ชุมนุมทางศาสนา ไปเป็นสถานที่ชาวบ้านเจริญชีวิตอยู่ ก่อนหน้านี้พระเยซูเจ้าทรงเรียกและแต่งตั้งอัครสาวกสิบสองคน ให้มาอยู่กับพระองค์ แล้วส่งไปประกาศข่าวดีโดยประทานอำนาจให้สามารถขับไล่ปีศาจได้ เมื่อบรรดาศิษย์ได้ยินคำเทศของพระเยซูเจ้าและได้เห็นกิจการอันทรงพลังมากมายของพระองค์แล้ว บัดนี้พระองค์ทรงส่งเขาไปปฏิบัติงาน สาวกทั้งสิบสองคนถูกส่งไปเป็นคู่ ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติของชาวยิวสมัยนั้นเพื่อให้มีพยาน ศิษย์ของยอห์นผู้ทำพิธีล้างก็ทำเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องแปลกที่ว่าไม่มีคำสั่ง ให้ไปเทศสอนอย่างชัดเจน ดูเหมือนพันธกิจที่พวกเขาต้องทำก็คือการขับไล่ปีศาจและการรักษาโรค แม้มาระโกจะบอกว่าพระเยซูเจ้าทรงมอบอำนาจแก่สาวกสิบสองคนเหนือจิตโสโครก แต่ผู้นิพนธ์พระวรสารก็จะกล่าวในภายหลังว่า พวกเขาไม่สามารถไล่ผีออกได้ บทที่เก้าข้อสิบแปดและพระเยซูเจ้าจะสอนพวกเขาว่าการไล่ผีชนิดนี้ จะต้องทำอย่างไร พระเยซูเจ้าทรงกำชับพวกเขาไม่ให้นำสิ่งใดสำหรับการเดินทางนอกจากไม้เท้า คำแนะนำนี้ได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อที่ว่า วิกฤตการณ์สุดท้ายกำลังจะเกิด ดังนั้นงานที่จะต้องทำจึงเป็นงานเร่งด่วน ไม่ต้องนำสิ่งของติดตัวไปมาก รายการสิ่งของที่ถูกห้ามนำไปนั้นมีจุดประสงค์เพื่อไม่ให้เขายึดติดกับทรัพย์สินของตนเอง แต่ให้พึ่งพาความใจดีของคนแปลกหน้า พึ่งพาการต้อนรับของผู้ที่พวกเขาทำงานด้วย พวกเขาต้องพึ่งพาอำนาจที่เขาได้รับมาและความเป็นมิตรที่คนอื่นจะหยิบยื่นให้ คำสั่งที่เป็นประเด็นในมัทธิวว่าอย่าเดินตามทางของคนต่างชาติ อย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย ไม่มีปรากฏในเรื่องเล่าของมาระโก ที่ใดให้การต้อนรับบรรดาสานุศิษย์ก็ให้พวกเขาพักในบ้านหลังนั้นจนกว่าจะจากไป เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลาไปเสาะหาที่พักที่ดีกว่า หากพวกเขาไม่ได้รับการต้อนรับก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ แต่ให้สลัดฝุ่นจากเท้าแล้วเดินทางต่อไป การกระทำเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาด ซึ่งในการปฏิบัติของชาวยิว เมื่อพวกเขาเข้าไปในดินแดนของชาวต่างชาติ ก่อนกลับเข้าดินแดนของชาวยิว เขาจะต้องสลัดฝุ่นที่เท้า ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการตัดขาด เมื่อบรรดาศิษย์ออกไป พวกเขาประกาศเหมือนยอห์นผู้ทำพิธีล้างกระทำก่อนหน้าพวกเขาว่า ทุกคนควรเป็นทุกข์กลับใจ กิจการอีกสองอย่างที่ถูกกำหนดไว้ชัดเจนก็คือขับไล่ปีศาจ และจากหลังจากเจิมผู้ป่วยด้วยน้ำมันเป็นการรักษาพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ถึงแม้บรรดาศิษย์ยังไม่มีความพร้อม พวกเขายังต้องรับการอบรมเพิ่มเติม พวกเขายังขาดความเข้าใจ ไม่มีความมั่นใจ แต่พระเยซูเจ้าก็ส่งพวกเขาออกไป พระองค์ทรงเสี่ยงที่จะมอบพันธกิจให้กับผู้ที่อ่อนแอ โดยเปิดโอกาสให้เขาเป็นผู้ร่วมงานธรรมทูตของพระองค์ ในพันธกิจครั้งแรกนี้ ความเชื่อและอำนาจของบรรดาศิษย์จะได้รับการทดสอบบนถนนและตามหมู่บ้าน มาระโกไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขามากนัก เพราะยังเร็วเกินไป แต่ท่านจะพูดถึงเรื่องราวของศิษย์อย่างละเอียดต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน